สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 2บวก7ลบ8คำตอบค่ะ ข้อที่ 2 3บวก6ลบ7คำตอบค่ะ ข้อที่ 3 1บวก8ลบ6เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 4บวก5ลบ7เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 5บวก4ลบ8เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 1บวก8ลบ7เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 3ลบ2บวก8เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 2บวก5ลบ2เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 2บวก5ลบ1เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 6บวก2ลบ3เขียนคำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 ตอบ 1 ข้อที่ 2 ตอบ 2 ข้อที่ 3 ตอบ 3 ข้อที่ 4 ตอบ 2 ข้อที่ 5 ตอบ 1 ข้อที่ 6 ตอบ 2 ข้อที่ 7 ตอบ 9 ข้อที่ 8 ตอบ 5 ข้อที่ 9 ตอบ 6 ข้อที่ 10 ตอบ 5 เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกันกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมดทุกข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้น้องๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับจินตคณิตของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ